แตงโมมาเนี่ย
เออ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยโอ้ยตัวจริงด้วย
อะไรอะ
ขอโทษครับคุณแตงโมครับ
อะไรโม
ขออนุญาตเซลฟี่หน่อยครับ
ไม่ไกลมากเนาะ
ครับผม
กลัวพิษ
ไม่เป็นไรครับ
อย่าไปปล่อยยางสอยน้องนะ
ทำแก้มบุ๋มๆหน่อยนะครับทำแก้มบุ๋มๆหน่อย
บุ๋มแบบใครแบบเราเหรอ
แบบนี้เลยครับ
ทำไมหลายบุ๋มจังเลยอ่ะ เนี่ยถ่ายไว้
ขอบคุณครับ
เวลาเจอด่าให้เขาดูว่าเพื่อนดารา
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้ที่ให้เกียรติกับทางโรงพักเรามาถึงนี่เลย
ค่ะค่ะเกลียดเกลียดค่ะเกลียด
ชอบมากเลยครับ
เกลียดมากหิวมะละชอบกล ค่ะ คุณตำรวจค่ะ
ว่าไงครับ
หนูไม่ยอมเลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยดูสภาพหนูสิคะเนี่ย
เอาเลิกกันตั้งนานแล้วทำไมทำกันขนาดนี้เลยล่ะครับ
คุณตำรวจ ระวังโดนก็ถีบนะครับ ดูจิตใจเขาด้วยครับระวังโดนก็ถีบนะครับ
ข้างเนี้ยเสีย ข้างเนี้ยใช้ได้
เอ้าข้างนี้มีผ้าพันแผลอุ้ย
โอ้ยกสูงด้วย
เจ็บเยอะขนาดนี้
ค่ะไม่ยอมค่ะ
ต้อง
ระวังนะครับสงสัยก่อนเลิกคงโดนเขาต่อยมาครับผม
แจ้งความต้องแจ้งความ ต้องแจ้งความ
ข้างนี้เสียข้างนี้ก็ใช้ได้
ยกสูงด้วย
โอ้ยต้องแจ้งความถ้าเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเรื่องใหญ่ยศผมไม่พอครับ
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
ผมอยากรับใช้คุณจริงๆเดี๋ยวแจ้งกับสารวัตรเลยครับ
แค่
เดี๋ยวครับคุณแตงโมครับ
อะไรกัน
ช่วยอวยพรวันเกิดให้ลูกสาวผมหน่อยครับ
มันก็เรื่องเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับผมเอาเลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะนี่แตงโมเองนะคะ
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องยุ้ยครับ
ลูก น้องยุ้ยค่ะก็ขอให้มีปีหน้านะคะค่ะ
ครับ ครับผมเนี่ยเขาน่ารักเหมือนว่าขอบคุณนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมติดตามอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
รู้จักคนเยอะนะเราเนี่ย เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
โอ้เชิญครับเชิญเลยครับ
ขอนั่งกันนะคะ
สบายดีไหมครับ
ไม่น่าถาม ค่ะสบายดีคงไม่มานะคะคุณตำรวจคะคือ
ครับ
เรื่องนี้ยอมไม่ได้จริงๆค่ะต้องมีคนรับผิดชอบนะคะสภาพดิฉันเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณใจเย็นๆนะฮะค่อยๆเล่าเหตุการณ์มานะครับเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ค่ะ คือเมื่อเช้านี้นะคะหนูเนี่ยก็ตั้งนาฬิกา ต่อเลยนะคะ
โอ้เชิญเลยครับไอ้ที่คุณโดนทำร้ายร่างกายมาเหรอครับเนี่ย
ฟังก่อนนะคะคือเมื่อเช้าเนี่ยค่ะเมื่อเช้านี้หนูก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ใช่ไหมคะเหมือนทุกวันเนี่ยแหละค่ะก็ตื่นมารู้สึกตัวตื่นมาตั้งแต่ประมาณตี
มันเป็นยังไงครับ ครับ
5แล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราจะนอนต่อดีไหมหรือว่าจะไม่นอนต่อดีแต่ว่าในใจมันก็อยากนอนต่อแต่ว่าก็รู้สึกว่าต้องออกไปทำงานแล้วก็เลยไม่ต้องนอนต่อดีกว่าแต่ว่าแต่ว่าความรู้สึกลึกๆแล้วมันก็อยากจะนอนต่อแต่ว่าความรับผิดชอบแล้วก็รู้สึกว่าไม่นอนต่อดีกว่า
ครับผม เอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับคุณผมว่าเข้าเรื่องตอนที่คุณโดนทำร้ายเลยดีกว่านะครับ
ก็มันใกล้แล้วนี่ไงคะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่ะก็พอรู้สึกว่าเรากำลังจะเคลิ้มหลับนอนต่อแล้วปุ๊บจันใดนั่นเองค่ะคุณตำรวจ
ไอ้โจรเข้ามาทำร้ายคุณ
นาฬิกามันก็ปลุกตอน6 โมงไงคะที่ตั้งไว้อะค่ะ
อ้าว นาฬิกาปลุก
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับ
หลังจากนั้นพอตั้งนาฬิกาปลุกเสร็จแล้วเราก็พอออกไปทำงานแล้วก็อาบน้ำอาบท่าใช่ไหมคะคุณตำรวจแล้วก็เลือกชุดว่าจะใส่ชุดสีเขียวดีหรือว่าสีแดงดีหรือว่าสีขาวดีใช่ไหมคะแล้วก็เราก็เลือกเลือกไปโอเคโอเคแล้วก็ใส่ชุดนี้ใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ ใส่ชุดนี้
ขึ้นไปบนรถใช่ไหมคะแล้วก็เปิดเพลงฟังค่ะแล้วก็
ขึ้นไปบนรถ หลังจากบนขึ้นรถไปพอเปิดประตูปั๊บผู้ร้ายมันก็เข้ามาทำร้ายในรถ โอ้ย
พูดแล้วมัน
ช่วงนี้ใช่ไหม ช่วงนี้ใช่ไหมที่คุณกำลังเผลอกำลังไขกุญแจสตาร์ทรถมันเข้ามาทุบคอคุณข้างหลัง
รถมันสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ รถสตาร์ทไม่ติด
รถมันสตาร์ทไม่ติดก็เติมน้ำมันไว้แต่หน้านั้นไม่ได้ดูแกน้ำมันอ่ะ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆเล่านะฮะผม
ผิดหวังมากเลยเราจะเตรียมตัวมาดีแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับจ้าครับ มาฟังเรื่องเขาหน่อยสิ
ทำไมมันทำแบบนี้ไม่ได้
ใจเย็นนะครับคุณผู้หญิงฮะเดี๋ยวจ่ามาแล้วค่อยๆบอกเขา ใจเย็นนะอ่ะเขียนบันทึกประจำวันไปด้วย
ได้ครับ
เคยร้องไห้หนักแบบนี้มาก่อนไหมครับ
เคยก่อนกินยา
ไม่ยังตอบทุกอันก็ได้จะโด
ใจ
แล้วมันก็
เย็นๆจ้าแล้วค่อยๆเล่าให้จ่าเขาฟัง
ตอนนั้น
จ้ะ
เราจะไปทำงานเราจะไปทำงาน
ยังไง
เอาทำไมทำไม
เดี๋ยว หนูจะร้องจะเล่าเอาสักอย่างได้ไหม
ตั้งใจเล่าหน่อยนะครับตั้งใจเล่า
ตั้งใจเล่า ตั้งใจเล่าอยู่นะคุณก็ไม่ตั้งใจฟังแล้วคะ
ตั้งใจเล่าหน่อย ได้เอาเลยได้ครับเริ่มมา
ตั้งใจฟังหน่อยครับจ่า
ที่ดูนี่
จริงเหรอ
ใช่
มันทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
เขาเข้าใจหนูมากเลยขอบคุณมากๆเลยอ่ะ
มันไม่ใช่แล้ว พอ
ตอน8 โมงเลย
จะอี แล้วมึงจะร้องจะเล่าเอาสักอย่างได้ไหมเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย ให้ตาย